ล้ายๆว่า มันเยอะเกินกว่ายาปกติเขา
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็เวลามันหายมันก็หายเป็นล็อตใหญ่ๆ
อืม อืม
นะครับ
ที่นี่ต้อง DSI เริ่มจะต้องมีบทบาทแล้วเพราะว่าวันจันทร์นี้แล้วนะรองนายกเฉลิมอยู่บำรุงก็จะมีการเสนอเข้าสู่คณะกรรมการพิเศษบอกว่าเรื่องของเนี้ยให้เป็น DSI ดูแลอย่างเดียวที่ผ่านมามันมีปัญหาแล้วครับ
คือคล้ายๆว่ายาสุยโดเนี่ยมันคล้ายๆว่า มันมีการเกี่ยวพันเครือข่ายที่โยงใหญ่ที่ลึกลับซับซ้อนแล้วก็มันไม่ใช่ เป็นแก๊งโจรอย่างเดียว
อืม
นี่ไหม คือสมัยก่อนเฮโรอีนหรือ ฝิ่นกัญชาสมัยก่อนเนี่ย
ครับ
คือโจรเป็นคนขาย
อืม
ใช่ไหมโจรเป็นคนเสพ
ครับ อืม
กลุ่มที่เป็นผู้กระทำผิดอยู่แล้วนะครับเป็นคนเสพเป็นคนขาย
ครับ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยยิ่งหลังๆระยะฟองสบู่แตกหรืออะไรต่างๆเนี่ย มันกลายเป็นไม่ใช่คนขายไม่ใช่คนนั้นแล้วคนระดับธรรมดาธรรมดาแล้ว
ครับ
ใช่ไหมมันก็เลยมีความลึกลับซับซ้อนนะครับมีการ คล้ายๆว่าการเวลาสืบสวนเนี่ยมันต้องใช้ วิชาการ มาก คือไม่ใช่ยาเสพติดแบบธรรมดา
อืม
นะครับมีการซับซ้อนมีการแปลงเบี่ยงที่ว่าเนี่ยเข้ามาสู่โรงพยาบาลออกไปนู่นไปเอเย่นยาออกไปไหนมาไหนอะไรกันอย่างนี้นะ
ครับ อืม
มีความนั่นอีกเพราะเลยก็เลยท่านก็เลยคิดว่า ถ้าเกิดความซับซ้อนเนี่ยแล้วให้ทาง DSI ช่วยทำแต่จริงๆเรียนนะครับว่า DSI ทำคนเดียวก็ไม่ได้นะครับ
อืม
ไม่มีทาง
ครับ
คือยาเสพติดเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ต้องแย่งกันทำนะ
ครับ
แต่ผมว่าต้องช่วยกันทำแล้ว
ตอนนี้ก็มีทำอยู่แล้วปปส
มันต้องรวมพลัง ครับปปสครับ
ปปสตำรวจปส
ตำรวจครับ
ใช่ไหมฮะตำรวจพื้นที่
โอ้มีอะไรศุลกากรก็มี
เอา
ศุลกากรก็จับ
เราก็ไม่สามารถที่จะ
ไม่ใช่ก็ขนาดรวมกันยังไม่เขาจะเอาไม่อยู่เลย
ฮะ
ใช่ไหม
ครับ
ยังไม่แค่ว่ายัง ล้นนะฮะยังเป็นปัญหาของภัยของชาติเพราะนั้นคือไม่ต้องมาแย่งกันครับร่วมมือพลังกันทำ
อืม
ทุกส่วนนะครับ
คือต้องหาเจ้าภาพคนหนึ่งอะให้ได้
ก็เจ้าภาพก็มีอยู่แล้วก็ปปส
ปปส
ก็เป็นหน่วยงานนโยบายกำกับนโยบายอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็ตำรวจก็รองลงมาจับเยอะหน่อยคนเยอะหน่อยจับเยอะหน่อย
อืม
ลายนู่นลายนี้ก็จับไปศุลกากรเขาก็จับของเขาเวลาเข้ามา
ครับ
ใครๆก็จับมันไป
อืม
นะครับแต่นี่ว่าพอ คราวนี้ใดก็เป็นหน่วยหนึ่งที่ช่วยเข้ามาเสริม
อืม
คือคนเราก็คงไม่ใช่พระเอกขี่ม้าขาว
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าก็ขี่ไปด้วยกันก็คือร่วมมือกันทำนะฮะจับกันอย่างคราวที่แล้วที่ไปจับเนี่ยก็ร่วมพลังกัน
ครับ
นะครับก็มีทั้ง กองกำลังผาเมือง
อืม
นะครับ
ครับ
กองทัพภาคที่3ปปสเชียงราย
อืม
แล้วก็หน่วยทหารสรพหน่วย DSI
อืม
อะไรเนี่ยก็ช่วยกันจับ
แต่ว่าที่ผ่านมาก็ประชาชนก็สับสนกันเอ๊ะพอเป็นข่าวปุ๊บมีข่าวเรื่องของการแย่งบ้างปปสกับ
ก็
DSI แย่งกันบ้างทุกคนอยากจะเป็นขี่ม้าขาว
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับ ครับครับ
ทีนี้ทำยังไงพอDSI เนี่ยหลังจากวันจันทร์ไปแล้วเนี่ยเริ่มจะมีบทบาทแล้วฮะเพราะว่าเป็นคดีพิเศษ
ไม่ คงเป็นคดีคดีไปครับคือไม่ได้เหมาเข่งครับ
ครับ อืม
ที่จะเข้าไม่คือไม่ใช่ว่าเรื่องสูโดนะ
ครับ
เป็นคดีพิเศษหมดไม่ใช่อย่างนั้น คือหมายว่าหรือเรื่องยาเสพติดเป็นคดีพิเศษหมดไม่ใช่คงไม่ใช่อย่างนั้นนะครับหมายความว่าที่ตกลงในที่ประชุมไว้ก็คือ
ครับ อ่าฮะ
ยาบ้ายาเสพติดนะในกลุ่มในเฉินในฉูในลี
ครับ ครับ
อันนี้กลุ่มในนั้นในนี้อะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
หรือกลุ่มที่ค้ามนุษย์ทางใต้อะไรเงี้ย ก็กำหนดเป็นตัวเป้าไป
อืม
ไม่ใช่บอกว่า ทั้งประเทศอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
ครับ
ซึ่งจริงๆถึงแม้ให้เราทั้งประเทศเราก็จับไม่ไหวนะครับ
ครับ
ข้อทีมกำลังฝ่ายนี้เขามีอยู่ 30-40 คน
ครับ
ก็ได้เท่านั้นนะครับ
ครับ
ก็แล้วการสืบแต่ละอันต้องใช้เวลา
เอาแล้ว ทีนี้ก็จะต้องมา รับบทบาทต้องบอกว่ารับบทบาทเต็มเลยทีเดียวนะฮะ วันจันทร์นี้แล้วก็ที่ประชุมก็
คงจะไม่เต็มอย่างนั้นนะครับหมายความว่าคนที่เต็มจริงๆก็คือปปส.กับตำรวจ
ฮะ คือยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าคล้ายๆว่าอย่างนี้ครับ
ครับ
เป้าหมาย
ครับ
เช่นสมมติว่าแก๊งนี้
ครับ
ก็ มอบให้ ดีไซน์ทำแก๊งนู้นก็คนนั้นทำไป
เฉพาะเคส
อ๋อครับ
เป็นเคสเคสครับคงไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ
อย่างวันจันทร์เนี่ยก็เฉพาะเคสซูโดของโรงพยาบาล
ครับ ครับ
ครับ
กลับมาเรื่องสูโดนิดนึง
คือ ครับ
นะฮะผมยังข้องใจอยู่ถามท่านพันตำรวจโทพเยานะครับสูโดนี่มีมานานแล้ว แล้วก็ในเรื่องของยาบ้าก็นานแล้วเหมือนกันเรามาได้ข้อมูลตอนไหนว่าสูโดเนี่ยเป็นสารตั้งต้นในการผลิตแล้วก็มีเจ้าที่ของรัฐเข้าไปเกี่ยวข้อง มาตื่นตัวตอนไหนครับ
ก็คือว่าของพวกนี้มันปรับไปตลอดไง
ครับ
อย่างที่เรียนแล้วว่า บางยุคมันขาดตลาด
ครับ
มันก็เอากีวีขัดรองเท้าเนี่ยนะครับใส่ลงไป
อ๋อ
บางยุคก็เอาไอ้นู่นไอ้นี่ใส่เข้าไป
ครับ
ครับ
ขอให้เสพแล้วเมาแล้วมึนมันมี
ครับ
โอ้ย108,900สูตรจะทำอะไรก็ได้ขอให้ใส่เข้าไปเพราะนั้นในยุคนึงเขาก็อาจจะคิดตรงนี้ดีคือ
อืม ครับ
ครับ
มันต้องถูกและเมา
ฮะ
อ๋อก็คือว่า
คนผลิตนะ
ครับ
ลักษณะของยาเสพติดเนี่ยมันเปลี่ยนไปเรื่อย
อะไรก็ใส่ลงไปก็ได้ เปลี่ยนได้ครับสูตรมันผสมไปเรื่อยๆครับแล้วมันไม่อย่างเดียวอย่างที่บอกว่าคาเฟอีนเนี่ยคาเฟอีนมันก็หลักๆก็คือกาแฟแหละ
เรื่องของส่วนผสม อ๋อครับ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
อืม
ที่มาทำน้ำเครื่องดื่มชูกำลังก็มีส่วนของผสมของกาแฟเหมือนกันใช่ไหมไอ้ที่เราดื่มกาแฟนี่ก็เป็นกาแฟแต่
อ๋อ ครับ
อืม
นี่ว่ามันจะทำไงให้มันสกัด ให้มัน
เอามาเป็นสารให้ได้
ให้เป็นสารให้มันเพียวๆหน่อยแล้วเวลาพอผสมกับอะไรบางอย่างว่าวันนั้นแล้วมันปุ๊บปั๊บแล้วมันได้เรื่องเลย
ครับ ครับ
หรือได้ผลเลยไม่ใช่ว่า อย่างเราดื่มกาแฟไป สักพักหนึ่งยังรู้สึกเฉยๆ
ครับ
ครับ
ใช่ไหม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะ
ก็ ให้มันเข้มข้นมากขึ้น
คือคล้ายๆให้มันนั่นเลยครับแบบเข้มข้นเลยพอเติมลงไปปุ๊บแล้วกินเข้าไปแล้วแหมมันปื๊ดป๊าดทันที
ครับ อ๋อครับ
ครับอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
ครับทีนี้ครับ
ที่ท่านพยาวนี่ดูแลเรื่องของยาเสพติดมาตลอดถ้าที่ผ่านมาในช่วง
ครับ
2-3 ปีนี้เรียกว่ายาเสพติดเนี่ยเป็นพัฒนาการแล้วก็มีเรื่องของขบวนการเครือข่ายเยอะมากเนี่ย
ครับ
เยอะไหมฮะ
เยอะครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นภาคไหนครับ
เหนือนะครับ
ทางเหนือ
ครับหลักเป็นหลัก
เพราะว่าทางเหนือปปส.ก็บอกว่ามีการเรียกว่าทั้งสกัดทั้งปราบปราม เริ่มเบี่ยงเบนไปทางอีสานบ้าง
อีสานครับอีสานนี่
นะฮะ และส่วนใหญ่ก็บอกว่าจากเหนือมาพักที่บ้านเรา ส่วนมากบอกว่าแถวชานเมืองนี้จะพักแถวไหนบ้าง
เป็นจุดพัก
เยอะไหมฮะ
ก็เยอะแล้วรอบตะเข็บชายแดน ครับไล่มาเลยครับเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนเนี่ย
เขาบอกมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบเป็นลักษณะเหมือนกับแบบขนกับมดอะ
กองทัพมด
กองทัพมด
ครับ
ลักษณะแบบนั้นแต่ปัจจุบันนี้เวลาจับทีเนี้ย เป็นแสนเม็ด เขาปรับเปลี่ยนรูปแบบเหรอครับ จาก กองทัพมดอาจจะมาคนละหมื่นสองหมื่นแต่ปัจจุบันนี้2 ล้านบ้าง3 ล้านบ้างแต่ไม่ขนมากมายขนาดนั้นนะ
อันนี้ก็คือเขาได้ที่จับได้เยอะๆเนี่ยนะครับ
ครับ
<coughs> ทางสืบสวนก็คือว่าได้เข้ามาอยู่ในเขตประเทศเราแล้ว
อ่าฮะ
มาอยู่ในแหล่งพักในบ้านเราแล้ว
ครับ
แล้วก็ อาจจะช่วงนี้ทางรัฐทางกรุงเทพหรือทางภาคใต้เข้มงวดการตรวจตราตั้งด่าน
ครับ อืม
ก็ยังไม่สามารถลำเลียงไปได้
อืม
ครับอย่างเช่นที่เราไปจับได้ทางที่เชียงราย2
ครับ
ล้านกว่าเมตรอย่างเงี้ยเป็นต้น
ครับเพราะจับได้ที่เชียงใหม่บ้างเชียงรายบ้างนะครับถ้าสมมุติว่า2
ครับ
ล้าน3 ล้านเมตรเนี่ยทาง ท่านพยายามคาดว่ามันจะส่งไปทางไหนใต้หรืออีสานฮะ
เป้าหมายหลักของ ก็คือกรุงเทพกับภาคใต้ ครับเรากระจายไปทั่วประเทศแล้วครับ
กรุงเทพนี่คืออะไรฮะเป็นที่พัก
เป็นทั้งที่พักและที่จำหน่าย ครับ
ในกรุงเทพกับภาคใต้ วิธีขนยังไงฮะ
ก็ทุกเส้นทางเลยครับทางน้ำทางเรือรถไฟรถทัวร์ทุกวิถีทางพวกนี้ใช้
เราไม่สามารถที่จะสกัดหรือปราบมัน อาจจะไม่หมดไปแต่ให้ลดน้อยลงได้ไหมฮะ
ก็นั่นแหละครับคงได้แค่ลดน้อยลงนะครับ
ครับ
ผมมั่นใจวันใดนะครับถ้าเจ้าที่ของรัฐ
ลดน้อยลง ครับ ฮะ
ไม่เอาจริงเอาจังกันแบบนาทีนี้นะครับ
ครับ
ครับ
เช่นมาอีกสัก6 เดือน
ครับ
เราคิดว่าสถานการณ์น่าจะคุมอยู่แล้วก็เริ่มเบาบางในการปฏิบัติ
ครับ
ตั้งด่านน้อยลงตรวจค้นน้อยลงสืบสวนจับกุมน้อยลง
ครับ
ก็จะเหมือนเดิมอีก
ครับ
คือหลายท่านอาจจะมองว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้ยาบ้าเยอะจังไม่เยอะแล้วครับ
ครับ
คือก่อนหน้านี้มันก็เยอะแล้วนะเพียงแต่ว่าเราไม่ได้จับกุมกันให้ได้เยอะ
คือของก็มีอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าไม่คนไม่มีใครผุดคุยขึ้นมาให้เห็น
ครับ แต่พอมาช่วงนี้รัฐบาลเอาจริงเอาจัง
ครับ
นะครับสั่งการจี้กำชับไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการป้องกันปราบปราม
อืม
ทุกกรมทุกหน่วยงานก็ alert กัน
ครับ
อืม
ตั้งใจมุ่งมั่นสืบสวนจับกุมปราบปรามเอาจริงเอาจังกันชุดนู้นก็จับได้ชุดนี้ก็จับได้มันเลยดูเหมือนได้เยอะ
อืม อืม
ครับ
เปรียบเทียบสถิติแล้วที่ผ่านมาอาจจะท่านพยายามบอกว่าที่ผ่านมาอาจจะย่อหย่อนบ้างแต่ว่ารัฐบาลชุดนี้เอาจริง
ครับ
ถ้ามีการเปรียบเทียบสถิติเนี่ย ยาพวกนี้มันสูงขึ้นไหมฮะสถิติมันสูงขึ้นไหม
สูงขึ้นตลอดครับ สูงขึ้นตลอด
ไม่มีลดเลยล่ะ
ครับ
แล้วเอาจริงเอาจัง ดูแนวจะลดไหมฮะ
เริ่มลดแล้วครับเริ่มลดแล้วเลยฮะปริมาณกา
เริ่มลด ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์
รนำเข้าผมว่า อย่างน้อยผมว่า 50% เป็นอย่างน้อยครับ
50% ถ้าไม่ออกคาดว่าแนวทางการสืบสวนเนี่ยยาบ้าที่มันรอทั้งแนวตะเข็บที่กำลังจะเข้าบ้านเรา
ปริมาณ ครับกับที่เข้ามาแล้วมาพักรออยู่ครับ
อยู่ในบ้านเราแล้วเนี่ยประมาณสักเท่าไหร่ฮะ
พูดบอก แต่ถ้ารู้ได้ก็จับได้หมดแล้วครับ
ก็น่าจะถ้ามาทีละครั้งละสอง
คือมันอย่างนี้นะครับ
ฮะ
สมมุติว่าแก๊งนี้ ขนมา1 ล้านเม็ด
ครับ
พอถูกจับ มันมีต้นทุนไง
อืม
มันก็ต้องลงทุนเพิ่มเหมือนคนเล่นการพนัน
ครับ
ก็ต้องเกไปอีก2
อืม
ล้าน
ครับ
และ2 ล้านก็ขายถ้ารอดมาก็ได้กำไรก็ตู้ของเก่า ถ้าถูกจับก็ต้องเพิ่มยอดเพิ่มยอดคือคล้ายๆว่าเหมือนคล้ายๆแบบทุนเขาว่านะครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็เกี่ยวข้องกับสถานการณ์บ้านเมืองด้วยถ้าเกิดกรณีมีการสู้รบ
ครับ อืม ครับ
มากขึ้น จำเป็นจะต้องใช้กำลังอาวุธมากขึ้นก็มีการซื้อขายมากขึ้นก็มีส่วนนะครับหรือกำลังคนที่
ครับ
แก๊งกวนต่างๆเขาต้องและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้เสพด้วย
ครับ
ถ้ามันมี demand supply ก็เกิด
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นมันเกี่ยวข้องกันทำไมถึงเยอะขึ้นก็คนเสพเยอะขึ้นหรือเปล่า
ครับครับ ครับครับ
ใช่ไหมฮะ แล้วก็ ของพวกนี้มันก็ มีทั้ง ในพื้นที่ปกติและพื้นที่ชายแดนภาคใต้นะครับซึ่งทางภาคใต้ยิ่งมีปัญหาใหญ่
ครับ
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 ครับเรื่องของยาเสพติดโดยเฉพาะยาแก้ไข้หวัดนะฮะที่มีสารซูโดเอฟิดรีนนะครับยังมีอีกหลากหลายประเด็นโดยเฉพาะเรื่องของเครือข่ายนะครับซึ่งทาง DSI นะถือว่าจะมีบทบาทมากทีเดียวนับตั้งแต่สัปดาห์หน้าไปนะฮะเดี๋ยวเราสักครู่นะเราจะมาพูดคุยกับแขกทั้งสองท่านนะช่วงนี้พักสักครู่ครับ